สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้จะมาล้างทำความสะอาดคอยคอยแอร์คอยร้อนรวมถึงหม้อน้ำนั่นแหละครับมันก็ติดขนานคู่กันก็ล้างไปทั้งสองอ่าประโยชน์ก็คือทำให้แอร์เราจะเย็นดีขึ้นนะครับคอยร้อนทำหน้าที่ระบายอากาศร้อนออกจากระบบแอร์แล้วก็สร้างลมเย็นเข้าไปในห้องโดยสารเพราะฉะนั้นถ้าระบายได้ดีก็จะทำให้แอร์ทำงานดีมีประสิทธิภาพลดเชื้อเพลิงนะครับแทนที่ประหยัดน้ำมันพูดง่ายๆประหยัดได้อย่างไรนะครับก็คือถ้ามันไม่ค่อยเย็นคอมแอร์ก็ต้องต่อนานนะครับแต่ถ้ามันต่อแป๊บเดียวแล้วเย็นมันตัดนะครับก็เครื่องยนต์ไม่ทำงานหนักมากก็ประหยัดพลังงานเบาแต่ถ้ามันสกปรกมากๆมันตันนะครับระบายความร้อนไม่ออกก็ปั่นอยู่นั่นแหละหนักพูดง่ายๆนะครับแอร์เย็นขึ้นประหยัดพลังงานขึ้นด้วยวิธีก็ถอด กระจังหน้านะครับนี่ผมถอดไว้แล้วแต่ละรุ่นก็น็อตอยู่ ไม่เหมือนกันออกแล้วครับถ้าให้สะอาดหมดจด ท่านใดที่ขยันก็ถอด กันชนด้วยเลยก็ได้รุ่นนี้ กันชนมันพอมีช่องบ้างนะครับมันก็พอที่จะฉีดน้ำยาฉีดน้ำ เข้าถึงฉะนั้นก็เลยไม่รื้อทั้งหมดนะครับอย่างมากก็จะรื้อแค่แผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับมันมีรูอยู่รูด้านล่างนี้ มองทะลุเพราะฉะนั้น ก็พอที่จะ ทำความสะอาดได้คอยร้อนของแอร์มันจะอยู่ด้านหน้า ส่วนอีกแผงหนึ่งจะเป็นแผงหม้อน้ำนะครับตัวนี้เป็นแผงคอยร้อนของแอร์แต่ล้างด้วยการมันก็ เข้าไปทำความสะอาดทั้งสอง อยู่ดีนั่นแหละครับเราพยายามฉีดน้ำยาเข้าไปให้เข้าได้ลึกที่สุดสิ่งที่จะใช้นี่แหละครับ ซูเปอร์คลีนเนอร์ น้ำยาทำความสะอาดคอยเย็น แอร์บ้านและรถยนต์ทำความสะอาดแผงคอยเย็นประหยัดพลังงาน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คุณสมบัตินี่แหละครับเป็นน้ำยาทำความสะอาดแผงคอยเย็นของเครื่องปรับอากาศบ้านและรถยนต์น้ำยาจะช่วยให้การกำจัดสิ่งสกปรกซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นอับที่สะสมอยู่ในคอยเย็นเมื่อน้ำยาผ่านเริ่มทำงานจะทำให้เกิดเป็นฟองสีขาวและเนื้อโฟมจะจมลงไปตามซอกท่อและทำการกำจัดสิ่งสกปรกซึ่งเป็นสาเหตุทำให้แผงคอยเย็นอุดตันทำให้เสียพลังงานและเชื้อเพลิงมากขึ้นคุณสมบัติกำจัดกลิ่นคราบน้ำมันคราบบุหรี่และสิ่งสกปรกต่างๆช่วยในให้อากาศหมุนเวียนของอากาศดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพของระบบทำความเย็นประหยัดพลังงานและ ค่าบำรุงรักษาสะดวกสามารถทำได้ไม่ยุ่งยากมีกลิ่นหอมก็คือล้างคอยเย็นด้วย ก็คือตู้เย็นล้างคอยร้อนด้วยนะครับได้สองอย่างอันดับแรกให้ฉีดน้ำเข้าไปก่อนนะครับสายยางก็ได้ แต่ถ้าใครมีที่ฉีดน้ำ ก็ ปรับให้มันฟูๆหน่อยอย่าปรับให้แรง แล้วก็อย่าอย่าใกล้มาก ถอดทะเบียนรถออกด้วย ทะเบียนรถก็บิดบิดงองอ ก็ไหนๆทำให้ดีสักหน่อย ถอดแตรด้วยเลยครับ แตรออก จะได้ไม่กีดขวาง หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำยาเลยครับ ง่ายๆข้อควรระวังก็ระวังอย่าให้โดนผิวหนัง ระวังเข้าตาอันตรายระวังอย่าให้โดนสีรถเดี๋ยวสีรถจะเสียหายก็ฉีดเลยครับฉีดให้ทั่วๆทิ้งไว้ประมาณ สองสาม นาทีนะครับควรสวมถุงมือแต่ผมไม่ได้สวมพอดี ถุงมือนั้นหาย ก็ลุยเลยครับ พยายามให้ทั่วที่สุดครับ เห็นว่ามันเริ่มมีฟองออกมานะครับ ฟองตัวนี้จะดันสิ่งสกปรกออกมาด้วยดันคราบต่างๆทิ้งให้ฟองเต็มที่ก่อนก็ได้ค่อยฉีดน้ำล้างออกแค่นั้นนะครับง่ายๆส่วนคอยเย็นก็ล้างวิธีเดียวกัน แต่คอยเย็นจะยากตรงที่มันแคบ จะให้ดีต้องถอดออกมาล้างมันอยู่ในที่แคบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมทำให้ดูเผื่อมือใหม่นะครับอยากล้างเองก็ทำเองได้ไม่จำเป็นต้องเข้าร้านนะครับบำรุงรักษารถด้วยตนเองดูแลรักษา ตอนนี้คราบสกปรกนะครับเห็นไหมครับถูกฟองดันออกมาแม้แต่เศษแมลงต่างๆมันก็จะออกมาจากมาด้วยแรงของฟองดำๆนะฮะสกปรกนะฮะเนี่ยเศษอะไรสกปรกมันถูกดันแมลงเล็กๆนะครับ ไหลลงค่อยล้างน้ำออกนะครับล้างน้ำแบบใช้ยางฉีดก็ได้เพื่อไม่ให้มันถ้าเราไปฉีดมันเท่ากับดันเข้าไปอีกนะครับแค่ให้น้ำเบาๆเสร็จแล้วหลังจากหมดฟองไหลฟองหมดแล้วเราค่อย ฉีดเพื่อให้มันดันทะลุออกฝั่งโน้นได้นะครับ ก็จะสะอาดดีกว่ากัน ถ้าไม่รีบนะครับ รอนิดหนึ่งเนี่ยดำเมี่ยมเลยครับ จากแรกๆฟองขาวๆกลายเป็นสีดำ ดันออกมาละนี่ฟองเต็มที่ครับ ก็ อย่างว่าอย่าไปฉีดน้ำดันเข้า ก็แค่ล้างๆคราบๆด้านนอก ถ้าเรา ไปฉีดแรงมากก็เท่ากับว่าฟองที่ถูกดันออกมาจากด้านใน ก็เท่ากับเราไป ฉีดดันกลับเข้าคืนนะครับ เอาแค่ ผิวๆด้านนอก เพื่อที่จะไล่ เศษต่างๆ ฝุ่นสิ่งสกปรกแมลงออก จากนั้นค่อยฉีดได้เลย น้ำที่ด้านล่างดำเมี่ยมเลยครับ ดำสุดๆเลย เยอะมาก ก็ไม่ว่าจะเป็น ของใช้อะไรถ้าไม่ดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ ไม่เฉพาะแค่รถยนต์ ถ้าเราไม่ดูแล มันก็ อายุใช้งานมันก็ลดลง แต่ถ้าเราดูแลดีๆ มันก็อยู่กับเราไปนานๆ ใช้งานได้นานๆนะครับ จากนั้นก็ฉีดน้ำล้างให้สะอาด และ ประกอบเข้าดังเดิม เป่าให้แห้งเสียก่อนนะครับ ถ้า อาการ คอยร้อนมันตันนะครับ เวลาเย็นๆแอร์จะเย็นแต่สู้อากาศไม่ได้ ติดไฟแดงแล้วไม่ค่อยเย็น แต่ถ้าช่วงอากาศเช้าเย็นก็แอร์เย็นปกตินั่นแหะแสดงตัวนี้ระบายไม่ค่อยดีละครับ ก็ ไปทำได้ ตัวนี้สั่งใน Lazada ขวดไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไป ตอนนี้ก็สะอาด สะอาดสะอาด นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เป่าให้แห้ง ใช้ลมเป่านะครับ ประกอบแตรเข้าแล้วเหลือแต่ กระจังหน้าจะทำความสะอาดเสียก่อน อาจจะทำสีกระจังคราวหน้าอาจจะล้างหรือตู้คอยเย็นล้างนะครับ ในห้องโดยสารตัวนั้นเหม็นมากเลย น่าจะตันกว่าตัวนี้ทั้งเหม็นทั้งลมไม่ค่อยแรง โอเคนะครับสำหรับวิธีการล้างคอยร้อนง่ายๆนะครับ ก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายนะครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และกดติดตามกันด้วยนะครับ มีคลิปลงเป็นประจำนะครับ คลิปวิดีโอดูแลบำรุงรักษารถด้วยตนเองง่ายๆนะครับนำมาให้ชมอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นฝากกดติดตามไว้ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ